อีนางชั้นต่ำ อีนางชั้นจี Shut up!
Your love is like a bling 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 so wing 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 เธอจะจริงใจโชว์หน่อยได้ไหม ว่ารักของเธอน่ะจริง
เป็นไงครับพี่ปล่อยพลังแต่เช้า
7 โมงเช้ากี
กรี๊ดนะ
เขาคงสงสัยคนคุณน่าจะตื่นอะเธอ
ไม่จริง You're a liar! อย่าไปเชื่อมันนะคะ
หยุดค่ะ
ที่หนีเรียบร้อย
ไม่ใช่พระไม่ได้
สั่งเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจัดให้
ครับผม
มา
เรายิ้มออกไปข้างหน้าก่อน สนุกมากเลยเนาะแล้วพอเขาม้วนเสร็จเราค่อยพูด
ได้
ไหมคะเพราะว่าเหมือนเราเมากันมาใช่ปะ
ได้ข่าวว่ามึงแบบจัดคิวมาให้มันแน่นวันหนึ่งอีกวันหนึ่งปาร์ตี้จริงปะ ตังกูทั้งนั้นนะมึงรู้ปะ
มันกินกันเอง
นะ
กินเองมันกินกับคนอ่ะมันคนใส่หมวก
สนุกมากครับก็สนุกทั้งคนเล่นแล้วก็น่าจะสนุกทั้งคนดูเพราะว่า เรื่องมันสะท้อนสังคมอ่ะบางที อะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันช่างเทพนิยายมันก็เกิดขึ้นกับชีวิตของคนเราได้ บางทีเรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตก็อาจจะกลายเป็นเทพนิยายได้
จริงใจโชว์หน่อยได้ไหม ว่ารักของเธอน่ะจริง